สวัสดีครับนี่พบกับผมโค้ชนายนะครับวันนี้ผมจะมาสอนวิธีการป้องกันตัวจากการโดนเตะนะครับเกิดเขาเตะเรามาเนี่ยเราสามารถป้องกันตัวได้ไงแต่ก่อนจะดูคลิปนี้อย่าลืมกดถูกใจช่องโค้ชนายนะครับใกล้จะถึง สามแสน subscribe แล้วครับอีกนิดเดียวเองอย่าลืมไปกดติดตามนะเพราะว่าคนเข้ามาดู เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะที่ยังไม่กดติดตามอย่าลืมนะกดติดตามช่องโค้ชนายนะครับไปอย่าผมพาไปดูกันดีกว่ามาดูวิธีการป้องกันตัวนะว่าเขาเตะเรามาเนี่ยเราสามารถป้องกันตัวได้ยังไงบ้างเดี๋ยวผมอย่างแรกผมต้องใส่ safety ก่อนนะครับใช่ไหมพี่พี่บอยเขาเรียกว่าอะไร
Safety ครับ
safety safety ให้ดีก่อนเพื่อว่าพี่บอยจะเจ็บผมไม่เจ็บหรอกผมแข็งแรงมาขอสนับแข้ง
เอาไป
ปึ๊บอ่าสนับแข้งมาแล้ว
เนี่ยแค่นี้ยังรับไม่ได้เลยอ่ะเป็นนักมวย
เอ้ย สนับแข้งนี้ก็ถ้าเกิดใครอยากซื้อก็ไปซื้อได้ที่ดีแคทลอนนะครับ <laughs> นี่ครับผมใส่อุปกรณ์เรียบร้อยแล้วนะพี่บอยใส่สนับแข้งแล้วผมก็ใส่สนับแข้งแล้วอ่าอย่าให้พี่บอยเตะผมก่อนนะอย่างแรกคือการยกบังอ่าอย่าผมยกบังให้ดูครับผมกัดมวยนะครับปึ๊บยกบังยกบังขึ้นมาพยายามให้ พี่บอยลงยกบังผมจะอธิบายให้ฟังตั้งขาปึ๊บ stop ไว้ พี่บอยยกบังอ่ามาตรงนี้พี่บอยมาตรงนี้ปึ๊บอ่าการ์ดฝั่งนี้อืม
กลับฝั่งไหน
การ์ดมวยการ์ดมวยอ่าการ์ดมวยปึ๊บอ่าการ์ดมวยอย่างนี้ให้พี่บอยการ์ดมวยอย่างนี้ปึ๊บยกขานี้บังอ่ะพี่บอยยกมาปึ๊บนี่ครับให้ศอกกับติดกันอย่างนี้แล้วแขนตึงๆอย่างนี้แล้วก็ปลายเท้าเหยียดทีนี้นี่คือการยกบังนะครับภาษานักมวยยกบังแต่ถ้าเกิดยกบังเราต้องยกให้ถึงถ้าเกิดเรายกไม่ถึงยกแค่เนี้ยเขาจะเตะเข้าอย่างนี้เราได้อ่ะอย่างพี่บอยลองยกถ้าเกิดยกไม่ถึงยกไม่ถึงปุ๊บผมจะเตะเข้าไป
อ่า อ่า ปั๊บ อ่า อ่า
ผมจะเตะเข้าพี่บอยอย่างนี้ได้แต่ถ้าเกิดพี่บอยยกถึงพี่บอยยกถึงอ่ายกบังปุ๊บเห็นไหมครับ
อ่า
ติดบังอ่ะผมเตะไป ฮ่าเห็นไหม
อ่า
อ่ะพี่บอยเตะมาอ่ะพี่บอยเตะมาผมจะบัง
อ๋อ
เห็นไหมครับนี่คือการป้องกันตัวเลยนะง่ายๆเลยอ่ะอ่ะอย่าพี่บอยเตะมานะผมจะยกบัง
เตะให้ฝั่งไหน
เตะฝั่งเตะฝั่งนี้อ่าใช่เตะมาปุ๊บเห็นไหมครับไม่มีการถึงตัวเราแน่นอนเตะมาอ่ะอย่าผมเตะไปพี่บอยบัง
เตะฝั่งนี้ อ่า
เห็นไหมขนาดพี่บอย
อ่า
ครั้งแรกนั่นที่ฝึก
เออ
ถูกไหม
เออเออ
ง่ายไหมอ่ะอย่าผมเตะไปการมวยใส่กันปุ๊บอ่ะยังหาจังหวะปุ๊บ ฮ่าเห็นไหม
อ่า
ยกบังแล้วเราสามารถโต้คืนได้ด้วยเพราะเรา
เฮ้ย อันนี้ใช้งานได้จริงเลยนะ
อาจารย์อย่าผมมาอ่ะพี่บอยเตะมาผมยกบังปุ๊บผมเตะคืนตั้งฮะ
อ่าเนี่ยอันนี้คือไม่ติด
อันนี้คือไม่ติดแล้ว
พอไม่ติดปุ๊บเข้าซี่โครงเลยอ๋อ
เข้าแน่นอนเพราะการยกบังเราเราต้องยกให้ติดนะครับถ้าเกิดเรายกเนี้ยอ่ะอย่างผมเกิดให้พี่บอยเตะผมผมยกไม่ติดนะดู ฮะ
ครับอ่า
พี่บอยสามารถเตะเข้าผมได้เหมือนกันเราต้องยกให้ติดแต่ไม่ได้ยกกระแทกแล้วเจ็บเจ้าของนะ
เจ็บ เจาะยางตัวเอง
ใช่ การยกบังที่ถูกวิธีนะไม่อย่างนี้ไม่ได้นะ ออกไปข้างนี้ไม่ได้นะครับต้องยกบังเข้าไปข้างหน้านิดนึงเป็นเป็นฉากตรง
คือแบบ
ใช่ครับยกเข้าไปหาเขา
อ่าอ่า
ยกเข้าไปอย่างนี้ อย่างนี้แต่ถ้าเกิดยกออกข้าง
อ่ายกข้าง
ยกข้าง มันจะไม่ได้เขาจะเตะโดน
ครับ
ให้เตะโดนอันนี้คือวิธีแรกนะ
อันนี้ก็เรียกเตะพับในเลยดิ
ใช่ครับเตะพับในแต่ถ้าเกิดพี่บอยยกมาข้างหน้า
อ่า
ไม่โดน ไม่โดนแน่นอน
อ่า
การยกบังต้องยกไปข้างหน้าตลอดนะครับ นี่คือวิธีที่หนึ่งครับ
อืม
ยกบัง วิธีที่สองคือเราต้องใช้ร่างกายเราเข้าปะทะนิดหนึ่งเดี๋ยวผมสาธิตดูก่อนนะอ่ะพี่บอยเตะมา
ฝั่งนี้ไหมหมุนฝั่งนี้จะได้เห็นชัดๆอ่าฝั่งนี้อ่ะ
อ่ะโอเคอ่าฝั่งนี้เห็นชัดๆนะพี่บอยเตะมาเตะแรงเลย ปั๊บ เห็นไหมครับ
อ่าโอ้ยเชี่ยลั่นเลยกระดูก
อันนี้คือวิธีเขาเรียกว่าจับขาแต่เราต้องมีวิธีเข้าไปจับนะครับ
อ่า
จับมั่วๆไม่ได้จับมั่วๆโดนเตะน็อกเลย
เจ็บเอง อ่า
สามารถโดนเตะน็อกได้เลยอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะเตะใหม่อีกครั้งหนึ่งอ่ะพี่บอยเตะมา ปั๊บเห็นไหมครับผมจะโยกจังหวะรับอ่าอย่าผมสาธิตให้ดูจังหวะรับเรารับยังไงเรากาดมวยจังหวะที่เขาจะเตะหาเราเงี้ยเราก้าวขาถ้าเกิดเป็นมวยซ้ายก้าวขาขวาแต่ถ้าเกิดเป็นมวยขวาก้าวขาซ้ายออก
อ่า เอาอย่างนี้ สมมุติว่าเขาจะเตะมาถ้าเขาเตะขวาเราก้าวไปทางซ้าย
อ่า ใช่ครับ
อ่าคือถ้าเขาเตะทางนี้
ใช่
เราก้าวไปอีกทาง
อ่ะเดี๋ยวอ่ะพี่บอยเป็นมวยพี่บอยเป็นมวยอะไร
มวยขวา
มวยขวาอ่ะถ้าเกิดพี่บอยเป็นมวยขวาที่จะก้าวไปรับพี่บอยต้องก้าวขาซ้ายออกอ่ะอย่าผมเตะไปก้าวขาซ้ายออกปั๊บอย่างนั้นแหละ อันนี้คือก้าวขาพี่บอยถูกแล้วนะครับแต่หัวไหล่เราไม่ได้ยกไม่ได้ไม่ได้งั้นหัวไหล่เราต้องเอียง
อ่า อ่า
เอียงเพื่อว่าให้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 แข้งมันขึ้นมานี้ปั๊บนะเราต้องเอียงรับอ่ะอย่าทำไปช้าขึ้นไป
อ๋ออ่ะ อ่ะรอพี่
ปั๊บอ่าอย่างนั้นแหละ
เนี่ยเหรอ
ห่างพี่บอยประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วเริ่มได้แล้ว
ปึ๊บ อ่าแล้วถ้านายเตะขาซ้ายเตะขาหน้า
ฮะ อาเตะขนาดก็ก็เหมือนกันก็ก้าวไป
ได้
ปั๊บอ่าอย่างนี้ถูกแล้วแต่พยายามก้าวไปเร็วกว่านี้
นี่แหละที่จะอธิบายให้เขาฟัง
ใช่
ถ้าสมมุติเขาเตะมาทางไหนเราก้าวไป
เราก้าวตรงข้ามเตะใช่แต่เราต้องเรียนรู้ตัวนี้นะครับเพราะว่ามันสำคัญ
เออ อืม อืม
เกิดเรารับไม่เป็นเขาเตะน็อกแต่เกิดเรารับเป็นเขากิ้งเขาล้มเลยอ่ะอย่างผมจะสาธิตนะเวลาเวลาที่รับเราต้องก้าวไปแค่จังหวะขาแล้วออกนะแล้วก็เอ็นตัวรับอย่างนี้นิดเดียวเอ็นเอ็นรับแล้วก็เอาแขนนี้รับปุ๊บแล้วก็ยกขึ้น
อ่า อืม ผิดกติกาไหมถ้าสมมติบนเวที
ไม่ผิดตัวนี้คือสำคัญมาก
พอจับล็อกเสร็จเราต่อยปังปังอย่างเงี้ย
ต่อยอ่ะอ่ะอย่าอย่าพี่บอยให้พี่บอยจับ
อ่า
ให้พี่บอยเตะอย่าผมจะทำให้ดู
อ่า
อันนี้คืออ่ะเตะมา
เดี๋ยวนะปั๊บปั๊บ
ปั๊บเห็นไหม
อ้า
เห็นไหมครับ อันนี้คือเสียแต้มเลยนะคนเตะแต่ว่าเสียอาการล้มเข้าไปแต่ถ้าเกิดเราสามารถสู้กันไม่ใช่สู้กันบนเวที
โอ้โห เป็นอะไร อ่า อ่าฮะ
ถ้าเกิดสู้กันปกติอ่ะอย่างผมเป็นนักมวยแต่โดนพี่บอยจับขาพี่บอยก็เรียนมวยมาพี่บอยจับขาแล้วพี่บอยลองยกขึ้นต้องสูง
อ่า อ่า อ่า
ปึ๊บ
ยกขึ้นแล้วก็ดันอ่า
ปึ๊บ เห็นไหมครับสามารถล้มได้เลยตัวนี้ก็สำคัญคือกันครับเราต้องแต่ก่อนที่เราจะไปทำเราต้องเรียนรู้ให้เป็นก่อน
คือถ้าเกิดว่า ถ้าสมมติว่าถ้านายเตะหาพี่แล้วพี่ไม่เอียง
อ่ะ ไม่เอียง
รับเต็มเต็ม
เต็มเต็มเลยเหมือนเราเตะ
มันก็แก้ก็ได้ มึงก็เตะซะจริงเลย
เห็นไหมครับมันจะเจ็บมากนะตัวนี้ก็สำคัญนะพี่บอยสำคัญไหม
สำคัญ
พี่บอยเริ่มเรียนรู้แล้วเห็นไหม
สำคัญคือเตะเข้าซี่โครงกับเตะเข้าจักรแลเนี่ย
อ่าอาจเพื่อเพื่อใช่ครับ
ใช่ไหม เราใช้ ถ้าเกิดเราไม่เอียงเราไม่เอียงรับเข้าซี่โครง
มันเป็นส่วนหนา ปักเต็มเต็มเลยน็อกเลย
เข้ากระดูก
ผมเตะน็อกหลายคนแล้วที่ไม่เอียงรับ
แต่ถ้าเกิดเราเอียงปุ๊บมันเข้านี่
มัน
จับ
มันเป็นจังหวะที่จะถึงแล้วเราก้าวพอดีไงก้าวเฟบเห็นไหม
อ่า
เราถ้าเกิดเราฝึกไม่มีคนฝึกซ้อมนะเราจะฝึกไงก้าวไว้เฟบไหมฝั่งนี้ก้าวเฟบไหมฝึกง่ายๆผมสรุปกันนะวิธีแรกคือตั้งการ์ดบังอ่าขาหน้าก็ยกขึ้นมาเฉย
อืม
ขาหน้าก็ยกขึ้นมาเฉยขาหลังก็ยกขึ้นไปเฉยเงี้ย อันนี้คือวิธีบังนะครับวิธีสองคือ จับขาแต่ว่าเราต้องก้าวก้าวไปจับขานี้แล้วก็ก้าวไปจับขางี้ เนี่ยมวยที่มวยผมเป็นมวยเตะนะ
เอาเอาจริงๆนะถ้าเกิดว่าเกิดเหตุการณ์อย่างนี้บนชีวิตจริงนะไม่ใช่บนเวทีนะแค่สองวิธีนี้ก็สามารถที่จะป้องกันตัวเองได้แล้ว
ผมแพ้อย่างนี้เลย ใช่ ป้องกันได้เยอะจริงๆแต่ถ้าเกิดเราจับขาเป็นนะ
โอ้
เสร็จเลยล้มไปเละเลย
อะอย่างอย่างเมื่อกี้ นายเตะมาจับเป็นยก
ใช่ เละเลย
เละ
เละแน่นอนแต่ว่าเราอย่าไปหามีเรื่องใครนะ
ถ้าเขาล้มแล้วเราก็วิ่งหนีดีกว่า
อ้าว <laughs> สามสี่ <laughs> เลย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 อ่ะวิธีแรกคือยกบังวิธีสองคือจับ
ว่า อ่า
วิธีสามนี่คือง่ายๆไม่เจ็บตัว
อืม
ดึงครับอ่าอย่าพี่บอยเตะมานะอ่าพี่บอยเตะอ่าดึงอ่าพี่บอยเตะมาอยู่ใกล้ๆเลยพี่บอยเตะมา
ดึง
เห็นไหมครับ
อ๋อ
เหมือนดึงเหมือนที่ผมเคยสอนพี่บอยแล้วแค่ว่าอันนี้คือดึงง่ายๆนะอันนี้คือใช้ในชีวิตจริงหรือว่าใช้บนเวทีง่ายมากผมเป็นคนชอบดึงด้วยอ่ะพี่บอยเตะมาเตะมาฮะ
อืม อ่า ชุบ
ดึงปั๊บสามารถโต้คืนได้ปังอ่ะอย่าผมให้พี่บอยดึงนะเวลาจังหวะที่เราดึงนะเราแค่ก้าวขาหลังออกไปแล้วก็โยกตัว
ปั๊บ ถ้าเราไม่ก้าวมันจะไม่พ้น
อ่ะถ้าเกิดเราไม่ก้าวอยู่ใกล้อ่ะอ่ะแค่มือถึงนะพี่บอยมือถึงอ่ะเตะมาเตะมา
อ่ะ อันนี้ถึงนะถึงนะปั๊บปัง
เต็มเต็มอ่ะแต่อันนี้มือถึงเหมือนกันอ่ะพี่บอยเตะมา
อ่ะ ปั๊บ
เห็นไหมครับมันแตกต่างกันเลยนะแต่ถ้าเกิดไม่ได้ไม่ได้ก้าวบางทีมันก็บางทีมันก็หลุดได้แต่แค่
อืม
มันมีจังหวะห้าสิบห้าสิบแต่เราอย่าเราอย่าเสี่ยง
อืม
คือว่าก้าวดีกว่าใช่อ่ะอย่างผมเตะพี่บอยมือติดกันอ่ะเตะไปเพิ่ม
ก้าวนิดนึง อ่ะ อ่ะ
เห็นไห
อ่า
มง่ายๆเลยแล้วโชว์เหนือด้วยบนเวทีโชว์เหนือเลยนะลูกเนี้ยอ่ะต่างมวยต่างคนต่างการมวยผมจะเตะนะปุ๊บ
ใช่ ปั๊บ
ปุ๊บ ปังเห็นไหมครับอันนี้คือวิธีง่ายๆ
อ่า
ไม่เจ็บตัวแต่ถ้าเกิดเราเป็นทั้งสามวิธีนะ
อืม
มวยคนที่จะเข้ามาเตะเรา
อ่า
คิดหนักเลยอย่างผม
แต่พี่ชอบวิธีแรก
อ่ะอย่าผมทวนให้ฟังนะครับวิธีที่หนึ่งคือยกบังอ่าอ่า
อ่ะใครเตะใครจะเตะ
อ่าพี่ไว้เตะผมมาก่อนเตะมา
อ่ะ
ปั๊บเห็นไหมครับจังหวะนี้นะผมจะบอกเลยคนเตะเจ็บขา
ปั๊บ อ่า อ่า
ผมเป็นนักมวยผมบอกรู้เรื่องเลยคนเตะเจ็บขาต่อให้คนเตะแรงแค่ไหนก็ได้แต่เขาจะมีวิธีแก้ตัวนี้เดี๋ยวค่อยดูอีกคลิปหนึ่ง
อันนี้อันนี้เดี๋ยวเตะสูงครั้งหนึ่งเตะต่ำครั้งหนึ่งอ่ะ
อ่าอ่าอ่าเอออีกอย่างหนึ่งคือ ถ้าเกิดเขาเตะขาเราจะบังไงเตะขาไม่ต้องกัดก็ได้เอาพี่บอยเตะขามาเตะขา
เตะขา
ยกง่ายๆเลยเอาเตะขามาฮะ
อันนี้อาจจะเกิดว่าเป็นมวยปุ๊บจ้องอย่างเงี้ย
เห็นไหม
เออ
บังได้สองขาไม่จำเป็นต้องบังขาเดียวนะ
อ่ะครั้งนี้คณะพี่จะเตะครั้งนี้นะ
อ่ะครั้งนี้อ่ะเห็น ยกขึ้นบังแต่ถ้าเกิดเราไม่ยกขึ้นบัง เป๋เลย
ถ้าถ้าเกิดนักแข่งกับนักแข่งมันรับกันเนี่ย
ใช่ครับ ต้อง
โอกาส
คนเตะเจ็บ
คนเตะเจ็บ
ก็เหมือนเอาไม้เอาไม้แข็งเท่ากันมา เอาไม้อันแข็งเท่ามาตั้งปุ๊บไอ้คนเวี่ยงหา
อ่า อ่า ปึ้ง
ปุ๊บ มันมีจุดรับกลางไง
อ่า
จุดรับกลางเนี้ยปังไอ้ตัวอยู่เฉยไม่ไม่ต้องไม่ต้องออกแรงไอ้ตัวนี้เข้ามาปังเจ็บ
อ่า เออเออ
คนเตะเจ็บวิธีที่สองคือเตะเตะแล้วจับมาอ้าวยาว
โอเค จับ วิธีสาม
วิธีที่สามคือดึงกับหลัง อยากให้ทุกคนไปฝึกนะออกกำลังกายก็ได้ครับเหมือนว่าเราซ้อมมวยเราก็เอาตัวนี้ไปเสริมอย่างเขาเตะมาเฮ้ยเรียนบังมาเฮ้ยเรียนจับมาเฮ้ยเรียนดึงมามันจะใช้ได้ทุกสถานการณ์นะครับนี่แหละครับคือวิธีการป้องกันตัวจากการโดนเตะนะก็สามารถไปเรียนรู้เอาได้มีสามวิธีนะวิธีหนึ่งคือ
อ่า อืม
บัง
บังบังคือต้องให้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 ชนอ่า
วิธีสองคือ อ่าบังคืออย่างนี้ สองคือจับจับคือเอียงอ่ะ
จับ อ่า
เออเออสามคือวิธีดึงหลบนะอันนี้ครับ
สาม ดึงอ่า
ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดถูกใจช่องโค้ชนายแล้วนะ
ใครชอบวิธีไหนคอมเมนต์มาให้หน่อยเออ
อ่า ลองลองไปทำดูลองไปเล่นกับเพื่อน
ลองไปเล่นดูแล้วก็ลองลองคอมเมนต์มา
<laughs> วิธีไหนใช้ใช้ได้ดีที่สุด
สำหรับพี่วิธีแรกชอบมากกัน
อ่า นะ
ถ้าเรากันได้เราก็จะไม่เจ็บแล้ว
อย่าลืมกดถูกใจช่องโค้ชนายนะจะสามแสน subscribe แล้วอย่าลืมไปกดถูกใจนะแล้วก็
ช่องรีวิวของด้วย
พี่พี่พี่บอยก็จะสี่แสนรับ
<laughs> ได้
สี่แสน subscribe แล้วนะโอเคไปก่อนบ๊ายบาย
บ๊ายบาย